แอฟริกา แล้วก็สายพันธุ์เอเชียนะครับสำหรับช้างประเทศไทยเราก็อยู่ในสายพันธุ์เอเชียครับผม นะครับความแตกต่างระหว่างช้างสายพันธุ์เอเชียนะครับช้างสายพันธุ์เอเชียของเราก็จะเล็กกว่าช้างแอฟริกานะครับช้างแอฟริกาก็จะตัวสูงใหญ่กว่าเราเยอะ แล้วก็ความแตกต่างนะฮะช้างเอเชียของเราก็จะมีหลังนูนแบบนี้นะฮะ
ทำไมเขาดำดีเถอะ
ยังวะ
แต่ช้างแอฟริกาก็จะมีหลังเว้า นะครับใบหูใหญ่ๆ นะครับใบหูใหญ่ๆใหญ่กว่านี้เยอะเลย แล้วก็หลังเว้าตอนนั้นเป็นหลังนูนนะครับก็จะมีแค่2สายพันธุ์นะครับสำหรับช้างที่อยู่ในโลกเรานะครับผมมีอยู่2สายพันธุ์เอเชียแล้วก็ นะครับแอฟริกา แล้วก็จะให้นะครับเดี๋ยวเรามาทราบลักษณะนามของช้าง
ตามเขา เต็มเลยนั่นน่ะคนเสื้อแดงน่ะ
คุณผู้ชมครับผมนะช้าง 3 เชือกนี้นะครับ
เสื้อแดง
จะมี เชือกไหนที่เป็น เพศเมียครับผม
เขา เขาเรียกเป็นเชือกลูกเขาเรียกเป็นเชือกไม่เรียกเป็นตัวช่าง
ท่านลองเดาดูฮะ1 2 3 ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เพศเมีย และตัวลำดับที่1ครับผม ผู้ โอเคพี่ตอบถูกผู้ลักษณะนามเขาเรียกว่าช้างอะไรฮะเพศผู้ไม่มีงาครับ มีงานะตรงกลางชัวร์อยู่แล้วนะครับช้างเพศผู้แน่นอนมีงาเนาะแต่ช้างเพศผู้ก็จะมี2ลักษณะนะครับมีงากับไม่มีงานะฮะ เพศผู้ไม่มีงาเชือกแรกเขาเรียกว่าช้าง สีดอนะครับ <laughs> ช้างสีดอนะครับแล้วก็เพศผู้มีงาเรียกว่าช้างพลายครับผมและเชือกที่3เพศเมียนะครับเรียกว่าช้างพัง นะครับนี่แหละครับลักษณะนามของช้างผมเชื่อหลายท่านไม่ทราบมองข้ามกันนะฮะก็อยากให้
พังตรงไหน พังตรงไหน <laughs> พังตรงไหน
อีตัวที่ฝรั่งมาซื้อฝากไว้น่ะ
ท่านได้เห็นรูปภาพครับผม นะครับ
เขาเปลี่ยนชื่อให้มันแล้วเด้
สีดอนะครับสีดอนะครับเชือกแรกเพศผู้
ชื่อคำปันคำปันพอไปอยู่กับฝรั่งคนนึงเขาเปลี่ยนชื่อให้มันแล้ว
นะครับมี ไม่มีงานะครับเพศผู้มีงาเรียกว่าช้างพลายเพศเมียเรียกว่าช้างพัง
จำชื่อไม่ได้
นะครับการสังเกตนะครับระหว่างช้างนะครับสีดอกับช้างเพศเมีย
ช่างห้ามตกยา
ถ้ามารุ่นราวคราวเดียวกันจะดูออก
เห็นในขนช้างไหมเห็นในขนช้างไหมเขาไปถึงใต้นู่นไหนเทมันเนาะ
ท่านจะดูได้ออกเลยนะครับว่าเป็นเพศผู้เพศเมียครับเพราะ
ขับรถตามช้างอ่ะ
ลักษณะเหมือนกันนะครับก็จะมีขนายเล็กๆเหมือนกันนะครับช้างเพศเมีย
เออวันนั้นเรามาไม่ทันแล้วที่ว่าเรามาสายไปไม่เลยเลย
แล้วก็สีดอ นะครับนี่จะมีขนายนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าขนายนะครับไม่ใช่งานะฮะงาก็จะนี่จะใหญ่นะครับใหญ่ออกในงานะฮะนี่เขาเรียกว่าขนายขนายมีทั้งเพศเมียแล้วก็เพศผู้นะฮะ อาจารย์ทิพย์ยกหน่อยอาจารย์ทิพย์ชูขึ้นหน่อยอาจารย์ทิพย์ตอนนี้หักหมดแล้วมั้งขนายบอดแล้ว
อาปากให้ดูอาปากให้ดู
<laughs> บางเชือกไม่มีแต่หลักๆแล้วมีนะฮะนี่ข้อสังเกตนะครับผมนะครับช้างที่เป็นเพศผู้เพศเมียแล้วก็ช้างพังนะครับพลายสีดอพังครับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับนะครับการกินของช้างนะครับวันหนึ่งเขากินกี่กิโลพี่ทราบหรือเปล่าฮะ
เออ
ไม่ทราบนะ 10% ของน้ำหนักตัวนะครับ
เออ
10% ของน้ำหนักตัวนะครับสำหรับช้าง ช้างยังเชือกใหญ่นี้ก็ประมาณ3ตันนะฮะ 3,000 โล ก็กินแล้วครับประมาณ300 โล ครับเฉลี่ยง่ายๆครับผม 10% ของน้ำหนักตัว นะครับ แล้วก็กินน้ำก็กินก็โอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ10 20 30 ปีบนั่นแหละนะครับก็กินเยอะแล้วก็การพักผ่อนของช้างนะครับก็นอนแค่
โอ้โห
กี่ชั่วโมงครับ
นอน
ไม่ทราบนะช้างก็นอนแค่4
นอนแค่
ชั่วโมงครับผมนะฮะช้างก็นอนแค่4 ชั่วโมงนะครับนอกเหนือจากนั้นก็กินตลอด
ก็ใช่
นะครับกินตลอดและช้างเขาก็ไม่มีกระเพาะเก็บนะครับก็1
ก็กินอะไรอะ
ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็จะถ่ายมูลออกมานะครับจะถ่ายมูลออกมาก็จะเป็นก้อนออกมานะครับก็ไม่มีการ เก็บนะครับเพราะไม่มีกระเพาะเก็บนะครับเหมือนวัวเหมือนควาย นะครับก็มีกระเพาะตรงนะครับก็จะถ่ายค่อนข้างที่จะถ่ายบ่อย นะครับกินเยอะพักผ่อน น้อย นะครับผมแล้วก็อายุเฉลี่ยของช้าง นะครับช้างอายุเฉลี่ยนะครับ 50-60 ปี 70 ปีอยู่ที่การดูแลของเราแล้วก็อยู่ที่ภูมิอากาศนะครับผมสถานที่อำนวยต่างๆนะครับก็ จะอยู่ได้นานนะครับผม นะครับก็แจ้งให้ได้ รับทราบกันแล้วก็อีกเรื่องนะครับหลายท่านทราบนะถามมาบ่อยนะครับ สาเหตุที่ช้างตกมันเพราะอะไรฮะหลายท่านทราบนะครับทำไมช้างก็ต้องตกมันด้วย นะครับ การตกมันของช้างนะครับมี3ข้อด้วยกันหลักนะครับผม เรื่องนะครับ ร่างกายอุดมสมบูรณ์นะครับอ้วนท้วน นะครับก็จะตกมันได้ตกมันทั้งช้าง เพศเมียแล้วก็เพศผู้ครับผมในช่วงที่ตกมันนะครับอายุระหว่าง20 ปีถึง40 ปี
โอ้ถึง40 เลยมั้ย
นะครับช้างตกมันนะครับผม
40 ก็ยังตกอยู่
ข้อแรกนะครับ อุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนนั่นเองครับผมกินเยอะอ้วนแล้วก็ ข้อที่2นะครับมีความต้องการทางเพศสูงนะครับมีความต้องการทางเพศเต็มที่ นะครับอยากจะผสมพันธุ์อะไรประมาณนั้นนะครับตกมัน แล้วก็ ข้อที่3นะครับ อยู่ที่ภูมิอากาศ ความร้อน
ใช่
ร้อนมากๆนะครับหงุดหงิด
เออมันรำคาญเนี่ยทำไมพูดมากจังวะ
ร้อนมากๆหงุดหงิดครับผมก็ทำให้มีอาการตกมันได้
มันรำคาญเนี่ยทำไมพูดมากจังจะทำอะไรจะแสดง
นะครับก็ แจ้งให้ได้รับทราบนะครับพอคร่าวๆครับผมเนื่องด้วยไปถึงเวลาโชว์ก็อยากจะทราบความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องช้างต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปชมภายในอาคาร พิพิธภัณฑ์ได้ครับผมนะก็จะมี4ห้องด้วยกันนะครับอาคารพีระมิดพิพิธภัณฑ์ก็จะมีห้องแรกนะครับจากช้าง4งาสู่2งาห้องที่2นะครับเพื่อนยากชาวกวยห้องที่3ความสุขของช้างแล้วก็ห้องที่4ช้างหลวงช้างบ้านนะห้องที่4นี่ก็จะมีอุปกรณ์การไปคล้องช้างเมื่อสมัยอดีตเนื่องด้วยชุมชนชาวช้างที่นี่นะครับมีความสามารถในการออกไปคล้องช้างป่า
โอ้ดูเขาผูกโบมาเถอะนุ่น ดูเขาผูกโบเถอะยังสวยนู่นตัวหนุนผูกโบเห็นป่ะ
นะครับมาฝึกเลี้ยงมาจับเลี้ยงเป็นช้างบ้านนะครับก็จะมีอุปกรณ์การไปคล้องช้าง
<laughs>
ที่อยู่ภายในอาคารนะครับท่านสามารถเข้าไป นะครับศึกษาความรู้เรียนรู้ตนเองกันได้ครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอาคารก็เป็นอาคารโรงช้างจำลองสำคัญนะครับ แล้วก็จุดเช็คอินเซลฟี่สวยๆมุมสูงนะครับ หอชมช้างหรือหอชมวิวนะครับความสูงก็ 28 เมตรนะครับ
นั่นไงหอนั่นไง
แบ่งเป็น 5 ชั้นด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ ขึ้นไปถ่ายรูปมุมสูงกันได้นะครับผมนะครับอยากจะขี่ช้างนั่งช้างก็ไปติดต่อนะครับที่บริเวณเกยนั่งช้างการนั่งช้างนะครับคุณผู้ชมต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเพิ่มนะครับ100 บาทต่อท่านต่อคนต่างชาติ200 เด็ก 20 บาทนะครับ